สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะสาวเฉิมกับพาพี่น้องค่ะเนี่ยมาตอกกันเลยค่ะแง่ไข่มดแดงหางในแหงแบบไอ้หาเบิ้งได้พี่น้องไข่เต็มเลยล่ะค่ะให้นายหูดำขึ้นจากระดับพื้นดินเนี่ยพี่น้องกูนะ นี่ขึ้นมาอยู่นี่นะค่ะมากับนาเมียนคือเก้าผุนค่ะ <laughs> เอาไปเนี่ยเธอเอาเลยไปนี่ แต่ว่าขอว่าเป็นตันหมีนะ หางปั่นหางเพิงปะนั่น โอ้เอาดีๆนะเธอ ไปท้ายทางนี้กันนะค่ะ เบิ่งค่ะ สั้นซอยกันพะวันเฮายืนอยู่บ่หมั่นโค้งเนาะพี่น้อง
ตัวไหมตัวไหมตัวเออเออเออ มันไม่แตกตัวน่ะบอกเออ
เอาจนสะเลยนะเธอ ค่ะ ให้น้ำเมียนโอ้
ดึงขึ้นไหมดึงขึ้นไหมบกไหม
โอ้ได้ลุ่นได้พี่น้อง โอ้โห
เจ็บไหม
โอ้
เอาเข้าเข้า
อืม เบิ่งค่ะ คนแง่กับคนนั่นคนนะค่ะ เอาบัดนี้เอาเคาะเคาะ
เป้งกับเป้งเป้งมาตัวนี้นะเป้งตกมา
ย่านเป็นเป้งหลายอยู่พะวันก็สิว่าเตียน เหยื่อเพิ่นหลายแล้วไปไปได้เถอะบ่ไหวแล้วบ่ เอาค่ะมาค่ะบัดนี้ มา โอ้โอ้ เบิ่งค่ะ อืม โอ้เป็นแม่เป้งหลายอีหลีนะเมียนแต่ว่าโอ้แต่ว่าแม่เป้งไหมไหมโอ
มีแต่เป้ง เป้งมาใหม่เลย้
ว่าเขาว่าเขาเขาแล้ว
อืม
อู้
อีกแน่เนี่ยเธอป้าม้วนๆน่ะ
โอ๊ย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 กระทรวงกู
ดูนะอืม เขาให้จังใดบัดนี้เขาจะ
นี่ครับแม่ปิงครับ
อืม เอามาซ่าหน่อยนึงนะคะพี่น้อง เพิ่นเป็นแม่เป้งหลายขึ้น
คุณยูผิดอะไร
แม่เป้งจะไปขัวด้วยนะคะ แม่เป้งจะไปขัว
นี่ฟ้า ตัวนึง
ใจ อู้อ้า
อืม อืม
เพีย
เธอ
อืม
เธอมาปั่นให้ฉัน
โอ้ใครนะ
พ่อปันให้ลูก
อืม
ก็ยับ
แน่พ่อ
งามพี่น้อง
ออกตัวลูก ยับออกจากหัน
โอ้กระท่อมกูกระทุก
ลูก
ยับออกจากตัว
แม่เป้งจะไปขัวไปเนี่ยค่ะ
มีตู้มาใครได้นี่
อืม
ให้ออกไปพูดอีกอ่อน
นะ
อันนี้ยังเนี่ยเป้งมัน
นะครับพี่น้องใครมัน
ก็ได้เอาขันขันห่อน้ำมาพร้อมนี่เขาฮอนแป้ง
เบิ้งมาอันนี้มั้ง
อ่อนเป็นอะไรเนาะ
ออกน้ำเลยนี่ ดีก็นี้เขาฮอนแป้งออกพร้อมเลย
อืมเกือบบัทันค่ะ เกือบบัทันเป็นเป็นเป็นโตเป็นขาแล้ว
เป็นแม่แป้งแล้วก็เป็นมดบ่
บ่
ไม่เป้งแล้วกะ
ตาย เป็นไม่เป้งแล้วก็เป็นนั่นนั่นมานี่
เป็นไม่เป็นมันก็เป็นยัง
เก็บออกเป็นนก
อืม
เอาคนไปเป่งไม่ดีจ้ะ
ราคาพี่น้องเนี่ยมีตาเหมือนราคาไข่เนี่ยพูดน่ะจนเป็นตาเมิดค่ะเกือบบ่ทันเป็นเป้งเมิดครั้งเนี่ยค่ะ
ไร นี่ครับ
มาใส่ถุงกันนะค่ะ แต่ว่าก็ยังดีอยู่ค่ะเนี่ย
เปเป้งมีเดเป้งมีเดเป้ง
ยังได้เป็นไข่มด กำลังมัน เดมีตาเมดแล้วได้ทุกตัวเห็นปะ
โอ้พอดีหมู
<laughs> เนี่ยเป็นตาเมดทุกตัวแล้วตาดำๆแล้ว
เป้งเป้งเป้ง
เอา <laughs> มาซอยกันเหมือนครอบครัวค่ะ ไปค่ะ
นะครับ
พี่น้องเบื้องหน้าสาวเสริมค่ะ เพิ่งครั้งแรกนะนี่พี่น้องร้องใส่เป้งเนี่ยเบื้องค่ะ
ต้องแน่นด้วยนะ
ไปค่ะ
คุณน้ำเมียนขึ้นครับ
เอาวันนี้น้ำเมียนขึ้นแล้วได้ปะเนี่ยค่ะฝากเป็นกำลังใจให้น้ำเมียนน้ำเด้อค่ะ
มัดเชือกไอ้นี่มัดอันอันอันผ้าเชือกไอ้นี่
มาพาใส่เสือกดูสิ
เอาง่ายๆเลยครับเอาลงมาเลย
พี่น้อง
ใส่แป้งไว้ที่มือ
อย่าไปเซ็ตแป้งอีกก่อนค่ะ
อืม
ปึ๊บปึ๊บปัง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 
เร็วๆเร็วเร็วมันจะออกแล้ว
อืม ขอจะเลือกใบออกซะนิดเดียวเนี่ย จะเลือกเอาใบออกก่อนเพราะเขาจะหอมแม่เป่งใส่
หอบเลยหอบเลยหอบเปียงเลย ฟ้าถุงเปียงไหมเปียงฟ้า
ฟ้าลุงเป่งมาฟ้า
ไปฟ้าถุงเป้งมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเป้งอุ้ยเจ้าบงเป้งเต็มอยู่ข้างหลัง
พูดกัน
อืมสวนนี่ครับ
หมดขึ้น
แยกแล้วค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจนะนะคะ เราเสริมกับว่ามืออาชีพแบบนี้พี่น้องพากันมาแบบนั้นเลย
โอ้หลายครับพี่น้อง ไข่ยังไงครับ มื้อนี้พามาหาไข่มดแดงนะครับมื้อนี้
อืม
ของแซ่บ
เอาได้มาเลยเด้อครับ
ของเซลเขาปากแล้ว ของเซลเขาปากแล้ว
มันดี
อืมใส่ถุงเลยเถอะ
พอแล้วปะเนี่ยอันเนี้ย
หลายแล้วครับห้องมื้อนี้อืม สวนนี่ครับ คุณนะครับ
เอ้า หนีดับประเทศ
ไปเก็บกินไปเก็บกิน
เบิดเข้าปากครับ โอ้กินเบิดแล้ววันหมดบาปนะ
เอา
ร้องดีๆค่อยค่อยเด้อค่อยเด้อ
อืม
มากินไก่หมดเจ้าของด้วย
อืมบ่ทันกัน
อืม
ไปครับ หางนี้ครับบัดนี้พี่น้อง
ลองใหม่ดิ
โอ้หางนี่แม่เป้งโอ้เขียวเขียวเตรียมเลย
แล้ว
โอ้โอ้โอ้ไข่มัน
อืม
โอ้ ตึงๆเถอะเอาเบิดทั้งเถอะทั้งเถอะ
อืม
ผมจะหมดแล้วนะ
ครับ ครับพี่น้อง
นี่ไข่ของอยุลุมปุ่นน่ะเธอ
เอาหางเถอะ
เพิ่นเพิ่นกระเทกกับพื้นน่ะ
เอาหางหัวเธอนี่ นี่เธอหางนี่ฮะ
อืม
นี่เธอนี่นี่นี่ เต็มเลยนี่หางนี่
พี่น้อง
หางนี่ครับพี่น้องพูดนะพูดนะเธออันนี้นะพูดนะ ไปครับพี่น้อง เลื่อนนี้หมด
โอ้หางนั่นน่ะ มันกระแทกพื้นโอ้
มีไม่เปลี่ยนล้วนๆครับผม
สอนแม่เป้งพี่น้อง
มดกัด มดกัดเต็มคอ
พากันง่ายออกจากเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมาอยู่แต่หมอง
ง่ายมองได้เถอะ
เจ๊เจ๊ยายมอง
เก่าดิป่ะเนี่ย
ไม่เปลี่ยนครับ
อืม
ไปออกแล้วพูดอะพูดอะเจ๊พูดอะ
อืมออก
ไปออกไปแล้ว
เดี๋ยวออกไปได้ไปเลย อืม
ตัวนี้อยู่นี่ดูมุดอยู่นี่
ไม่เปลี่ยนง่ายมากครับพี่น้อง
อืมขัวไม่เป่งค่ะมือเล้ง
อันนี้ไม่เป็นกับไรเนี่ยเทลนะ
เอาเทสให้
เดี๋ยวมันมีแต่ใบไม้
นี่ไงที่มีอยู่ในน้ำนี่ก็ได้ได้ถ้วยนึง
อาทิตย์ไปเก็บเอากันยุบพื้นน่ะด้วยอาทิตย์
บริ
หางนั่นกระเทกพื้นยังจัง
ใครหลายปะ
ใครกองกันเยอะ
นี่ครับ
โกประเทศกิน
อ๋อตอนนั้นมาเกี่ยวนี่กันน่ะนะ
เดี๋ยวพี่น้องได้แล้วค่ะ
หมดไอ้ฝนแล้วไปฮักเอา
อ๋อมาเฮ็ดเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวจะเปล่า
ใส่เลยค่ะ
อืมหลายๆถุงครับนี่
ยับเอามือล่างเอาเนาะ
ไปจับง่าย
ไปง่าย
ไปเอานั่นเอาถือผ้าครับถือไม้ขาวขาว
อันนี้จะมีตะไคร้ หืม
อืม
หืม
ไปครับไปนี่เขาเสียมาจะโชว์ฝีมือครับพังนี่หางงามครับ
ถึงผู้ดี
โชคดีมือเลยสิว่าทำลายได้เนี่ยพี่น้อง
ถึงผู้ดี
โอ้งามพอดีเลย
เป็นแต่
อ้าว
หาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมก่อน
มีเป้งอยู่นี่เป็นแต่มีเป้งอยู่
หาเหลี่ยมก่อนนะ
เป็นแต่มีเป้ง
บ่ได้ถือบ่ได้
ก็ได้เนาะเนาะ
เขาข้างเก่าแล้วไงนี่
อุ้ยอุ้ย
มีบ่
มีบ้างบ้างเนี่ย
มี โอ้มีอยู่มีอยู่ มีอยู่มีอยู่มีอยู่ ตึงๆอยู่
โอ้โหเดี๋ยวอยู่อันผมอยู่ค้าคนทางนึง
โอ้ตึงดีอยู่แต่บ่ค่อยหลายเนาะ
คันอันถือหางหลายบ่บอมโตสิว่าหลายใครเตะโคกแล้วเนาะ
ไปครับ
เป็นมันใหม่ต้องปอด
เบิดเถอะ
ไหนที่ปอดเป็นละ
เบิ่งครับคนแย่ว่าซั่น แย่ถือเจ้าของอะไรอ่ะ นี่ละหังเนี่ยเถอะ
หางนี่เว้านั่นเนี่ย
เว้า
บ่
โอ้
นี่คือคนที่อยากเกิดขึ้นเขียวคนนี้คนเขียว
นั่น
เขายาวเลยเถอะมีอยู่นะ มีอยู่นะ
ดูสิมาเอาไปนะ
ทางนี้รับเป็นต้นอยู่
ไปครับมาแล้ว
จริงให้บ่ล่ะ
โอ้ครับห้องสูง โอ้เธอวิธีให้เงินใครยินตึง เฮ้ย
สุดพลังสุดแขน
เออแล้วเธอนั่งขึ้นไป ตกแล้ว
เอาเคาะไอ้นี่ เอาตีผู้ใดว่าสิตี
ใส่ไปสาซองครับได้เคาะใส่ครับสุดมือ
ลงบ่บอม
ลงลงลง
โอ้ลงอยู่ครับลงอยู่
ไหน
เออลงอยู่ครับลงอยู่
แตกแล้ววะ
แตกแล้วไปเหรอ
ยังไม่แตกครับยังไม่แตก โอ้ครับครั้งนี้สองครั้งนี่
จะมีอยู่
สองครั้งนี่เป็นจะมีครับ ครั้งถึงเป็นจะมีก็เถอะเถอะง่ายให้ร่วมกันป่ะ สองครั้งตีกันครับ
ออกปะ
โอ้มีอยู่ด้วยมีวะ
มีมี
โอ้ โอ้ตึงดีดีทั้งนี้
แต่แล้ว
หางอันเทิงคือสิเบาแท้เทิง
สองหางเถอะ หางไหนก่อนก็ได้ครับ
หางนี่เทิงบ่ตื่นเทิงบ่อยู่คาอยู่คา
ถึงยี่หรอกวะผมว่าทุซีกันครับ
ทางนี้รถบัสหรือจะไปโค้งไปพุ่น
เอาทั้งนี้เถอะดันกันไปเลย
หางมันขาดเลย
มีอยู่เนี่ยเถอะมีอยู่นี่นะ นี่
กำลังไข่อยู่ในต้นนี้
อืม
นี่ละไปสิมีไปเนี่ย เอารถบัสเนี่ย
เอาเลย
ถือบ่ล่ะ
เออหางโหล
หางมาสิมี
เจอได้ห่างๆครับ นี่ลองมือครับมานี่ลองมือครับฝีมือเสาเสื่อมมานี่ ฟังเสียงนี่
เกือบแล้ว
โอ้
ไปหาเป่งก็เอาเป่งมาหนูเป่งมา
แป้งมาแป้งมา เอาแรง แรงไป
ไข่นะหังได้หางเดียวนี่เนาะ
โอ้
กินเลย
นี่ดิทิศ เห็นไหมน่ะแปะฟ้า
ฮะ
ปิ้งนะ
เดี๋ยวตุ๊ดซี่ฮะนะ
อืมพี่น้องครับ อืมนี่ครับพี่น้อง
มีเด็กตุ๊ด โอ้มันหลูไส้ละ
โอ้ตาเนี่ยมาปีนรถ
อืม
ไม่ลงไป
เก็บตัวเข้าปากค่ะ
อืมส่วนนี้
มาถูกอีเป่งมาถูกไม่เป่งมาถูกอีเป่ง
มา
เด็ดใหญ่ไหมพี่นะ
มาเอามา
ครับเก็บนะครับบัดนี้ ไม่เปรี้ยงในถุง
พอแล้วบ่ ตุ๊ซี่ตุ๊ซี่ตุ๊ซี่ ตุ๊ด
อ๋อถึงหมดตัดถึงหมดตัดจะบิน เอา อืมมีตะไคร้งามๆค่ะ อุ๊ย
อุ้ย
มันไปล่างแล้วนะค่ะ มันไปล่างแล้วพี่น้องสิงาม อืม
เอาแวะแวะเอาคู่ขึ้นเพิ่นกัน
อืม
ก็ยืมมันนั่นนั่นก็ยืมมัน
ไปแล้วค่ะทีมงานสองคนออกนาอีกพี่น้องมื้อนี้มาล่าเลยนะค่ะเราเสริมกันเลยทั้งบ้านเมือเนี่ยค่ะจะไปต่ออีกพี่น้อง ไปค่ะ ทางนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวพอได้อยู่ค่ะไข่ผัก
ครับรอยแง่นะครับ
รอแง่กับ
นี่เถอะฮังนี่
อืม นี่น้อย นี่น้อยมีแต่ไข่น้อย
เห็นปะ
เอา
บอกเขาบอกหางเธอก่อน
ไหน
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หนักอ้นต้นเหรอ อ้นต้นหนักอ้นต้น จังไหนจังไหน มันจะไปเด็ดเอาได้เนาะ
ไม่ได้
ไปไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้ โอ้มีอยู่เออละเขาเอาเลย เออแต่ละเอา
เขาเงืดอยู่ดอก
นี่แหละเธอคุณหางหางขาวเยอะขาว ส้มตำก่อนมาเถอะ นี่เห็นบ่ขาวๆนี่ นะครับ
นี่ได้ลูกเด้อ เป็นสารงามเฮ้ย
โอ้ยังมีตัวเลยเถอะ มีอยู่ดิเถอะแต่เพิ่นยังบ่ออกงูสิ
เอาละ
นี่มีอยู่เถอะมีอยู่โอ้มีอยู่เถอะ มีอยู่ครับพี่น้อง
อืม ยังเห็นเข้าไปไม่ได้ มีใครผักตะวันหลายอยู่ เนาะ
เขาอยู่เถอะเขาอยู่
คนสารงามอ่ะ โอ้มีแต่โตเธอ
โอ้บ่ตัวแล้วใครแล้วนะเหรอ พูดน่ะ
โอ้โตมาหลายแล้ว โอ้โห โตมาหลายแท้เธอ
ไปเถอะเปลี่ยนนั่นไม่สาวเถอะ
แดงคือ โตนะมึงดูปะเนี่ย เป็นยังไงล่ะ
<laughs> มันดีบ่ฮอนาครับ
หน้าแดงหมดแล้วพี่น้อง
โอ้ครับพี่น้อง ครั้งนี้ล่ะเป็นตะมีอะ เย็นๆนะเถอะครั้งนี้
งานนี้เนาะ
มีอยู่มีอยู่ มีอยู่ครับพุ่น
ตรงตรงเลยบ่ตรงมันได้ ยังอีกอยู่ยังอีกอยู่มันแตก
ยังเยอะเลยเหรอยังมาแตก เออสรุปแล้วเขาเอาเลยวันนี้
เดี๋ยวบอกขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลาะเบิ่งให้
เออ หลายๆครับครั้งนี้ โอ้พี่น้องครับ หมดมาเถอะหมดแล้วล่ะ อืม ได้มาเถอะ ครับ นี่ครับ เอาละเถอะ เอาละ มาถือมาถือ มาถือแล้วเถอะโอ้ นี่มาเถอะ ยังมาเขาลองเขาจะรู้เถอะ ถือแล้วถือแล้วถือ ห่างเด้อมันมี อืมพี่น้องใคร
เทป่ะเนี่ยเทป่ะแป้งเทป่ะ
โอ้มีแต่ไข่ผักครับงามเลย
อืม
อืม
อันนี้เป็นไข่ผากพี่น้องแต่ว่างามงามค่ะ
ครับ
มาเถอะเอามา
หมดกัดข้อ
นี่ค่ะ
อืม
เอาเมื่อล่างดีๆงามๆเลยค่ะเนี่ย
บ่ก็เอาที่ไปนำนี้เทไปทุบนี้เทถุงหิว
อืม นี่ค่ะทั้งนี้
เรียบร้อยครับ เบิ้งครับเมีย
ค่ะสรุปเนาะค่ะพี่น้องวันนี้สรุปแล้วเขาได้ผุนค่ะไข่หมดแล้วค่ะ
หนึ่งถุง
อันนี้เป็นไข่ตรงแต่ว่ามีเป้งแน่เดี๋ยวไปเลือกเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นไข่อันเมมเป้งค่ะ
แม่เป้ง
นี่อันนี้ไข่ตรงแบบว่าไม่ได้ใส่เป้งนะค่ะเนี่ยงามๆ อันนี้ไข่ลูกออดค่ะไข่หน่อย
ไข่ลูกออด
<laughs> อันนี้กับไข่ผากค่ะนี่หางมาหนึ่งนี่นะพี่น้องโอ้สรุปแล้วไข่มดแดงเขาได้มือนี่ค่ะซื้อได้หลายมกเติบอยู่ดักเนี่ยค่ะเตรียมไปให้อันแม่ค้าวันนี้แม่ค้าเตรียมฝ้ายผลิตก็เตรียมแล้วค่ะคลิปนี้นะคะถ้าเสริมกับไอ้น้ำเมียนแล้วก็นายหูดำนะคะแล้วก็อัน
อืม
ร้านเนาะค่ะมาแง่ไข่มดแดงน้ำกันเนาะพี่น้องสรุปแล้วก็สามสี่ต้นค่ะหางก็ได้ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่ค่ะมือนี่เจ็บโตแต่ว่าก็คุ้มเนาะค่ะคลิปนี้ก็สาวเสริมกระเสียไว้สักนี่เลยนะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะคลิปนี้กสิลาพี่น้องไปตรงนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>